เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย พี่น้องประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้สามารถที่จะนำไปใช้จ่ายในการขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้แล้วทุกสถานีตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้เรามาดูพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับครับสำหรับเรื่องนี้นะครับได้รับการเปิดเผยจากอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับ ทางกรมบัญชีกลางนะครับ พร้อมด้วย ธนาคารกรุงไทยนะครับ และก็บริษัทมหาชนจำกัด ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ บี ที เอส เข้าร่วมกันเปิดใช้ช่องทางการรับชำระเงินค่าโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐครั้งแรกในปี หกสิบ นะครับ ประเภทบัตรแมงมุม ในเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ สองจุดห้า จำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านรายนะครับ และผู้ที่ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมในปี หกสิบเอ็ด ประเภทบัตร contactless นะครับ จำนวน ศูนย์จุดหนึ่งหก ล้านรายนะครับ ซึ่งรวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งจุดสี่หก ล้านรายนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งของนโยบายนะครับ ในเรื่องของการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ลงทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาครนะครับ โดยมีวงเงินในบัตรเพื่อใช้บริการขนส่งสาธารณะเดือนละ ห้าร้อย บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับท่านสามารถนำบัตรไปซื้อบัตรโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ของธนาคารกรุงไทย ณ ห้องจำหน่ายบัตรโดยสารบนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ทุกสถานีจำนวน สี่สิบสาม สถานีนะครับ โดยเขาเริ่มให้บริการแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม หกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นการเพิ่มช่องทางให้กับผู้ถือบัตรอีกช่องทางหนึ่งในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ ผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อการเดินทางนั้นนะครับ ผู้ที่ถือบัตรนะครับ ประเภทบัตรแมงมุมและบัตร contactless นะครับ จะได้รับวงเงินโดยสารรถเมล์ ขสมก รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า บี ที เอส จำนวนเงิน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ จะมีการใช้จ่ายหรือไม่จำนวนเท่าใดก็ตามเนี่ยนะครับ ทุกสิ้นเดือนเขาจะตัดวงเงินที่เหลือ และใส่วงเงินให้ใหม่จำนวน ห้าร้อย บาททุกเดือนนะครับ หากผู้ใช้บัตรมีข้อสงสัยนะครับ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือ call center กรมบัญชีกลาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ กด สาม ในวันและเวลาราชการนะครับ ครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็เป็นอีกอ่า หนึ่งมาตรการในการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางนะครับ ครับสำหรับตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อๆไปนะครับท่านสามารถรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราได้ทางช่องสนุกเรียนรู้เพียงแต่ท่านกดติดตามนะครับเท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ